สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါရှင်มาพบกับ Learn Burmese with Win Win Su นะคะ เรียนภาษาพม่ากับเจ้าของภาษานะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ วินขอมาแชร์คู่มือเล่มนี้เช่นเคยนะคะ คู่มือเล่มนี้ค่ะ เป็นคู่มือเรียนภาษาพม่าสำหรับคนไทยนะคะ เป็นคู่มือที่ ผู้ใดที่สนใจอยากเรียนภาษาพม่านะคะ ถ้าคุณอยากพูดชัด คุณอยากพูดภาษาพม่าแล้วคนพม่าเข้าใจนะคะ คุณต้องเรียนคู่มือเล่มนี้ค่ะ เพราะว่าคุณจะพูดชัดนะคะ เพราะวินสะสมประสบการณ์การสอนภาษาพม่าให้คนไทยมา แปด ปีนะคะ แล้วก็วินก็เขียนออกมาเป็นคู่มือเล่มนี้นะคะ รัดสั้นแล้วก็ง่ายแล้วเข้าใจง่ายแล้วจำได้เลยเป็นเลยนะคะ พอคุณอ่านภาษาพม่าออกทุกตัว คุณจะศึกษาเพิ่มเติมเองได้ ถ้าคุณอ่านไม่ออกลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณอ่านไม่ออก แล้วคุณจะไปศึกษาเองได้ยังไงจริงไหมคะ แต่คู่มือเล่มนี้ ถ้าคุณสั่งซื้อคู่มือเล่มนี้นะคะ คุณสามารถเรียนได้เองที่บ้านค่ะ เพราะว่าวินก็จะทำวิดีโอทุกๆหน้าของคู่มือเล่มนี้นะคะ มาแชร์ให้กับคุณค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาดูวันนี้วินจะมาแชร์หน้านี้นะคะ หน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ หน้าที่ สิบเจ็ด ก็คือแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสระ อันนี้คือนะคะ คืออะไรหรอ ต่อจากวิดีโอที่ผ่านมานะคะ สระที่เราเรียนไปแล้วนะคะ อันนี้คือมันจะมีพยัญชนะภาษาพม่าค่ะ ถ้าเราใช้สระอาอ่าถ้าเราใช้เยชะปกตินะคะ ถ้าเราใช้เยชะปกติแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้เยชะปกติแบบนี้ มันจะทำให้บางตัวอักษรเนี่ยจะไปคล้ายกับพยัญชนะตัวอื่นๆนะคะ มันจะไปคล้ายหรือว่าเหมือนกับพยัญชนะตัวอื่น ฉะนั้นต้องใช้เยชะที่เป็นตัวสูงๆยาวๆแบบนี้นะคะ ต้องใช้ตัวตัวนี้นะคะ วินเรียกไว้ตัวสูงหรือตัวยาว ตัวสูงนะคะ บางคำก็เรียกว่าตัวยาว บางคำก็เรียกว่าตัวสูงนะคะ จะเอาสูงจะเอายาวยังไงก็ได้นะคะอ่าอันนี้ค่ะก็คือตารางนี้นะคะ วินอ้างอิงมาจากอันนี้นะคะ วินอ้างอิงมาจากเมียนมาตดานะคะ จากจากหนังสือไวยากรณ์ของภาษาพม่านะคะ ไวยากรณ์ของภาษาเมียนมาที่ทางการพัฒนาภาษาพม่าเขาทำออกมานะคะ วินก็ศึกษาจากเล่มนั้นด้วยนะคะ ผสมกับประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็อันนี้คือวินก็เอาออกมาจากนั้นนะคะ มันก็ดูสวยดี แล้วก็ไม่ใช่ไปก๊อปมานะคะทำตารางมาเองนะคะส่วนยกเว้นสีเหลืองสองสองแถบนี้นะคะ ที่เหลือเนี่ยอ้างอิงมาจากนั้นหมดเลยนะคะ มันตรงเยชาเนี่ยค่ะ มันจะมีสองมันจะมีแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ยค่ะ มันจะมีอันนี้เยชาธรรมดา อันนี้เยชาตัวตัวสูง เยชาธรรมดา เยชาตัวสูง เยชาธรรมดา เยชาตัวสูง หน้าตาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะคะอ่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ ทีนี้มันจะมีตัวไหนบ้างที่ต้องใช้กับเยชาตัวสูงนะคะ ก็คือจะมีค่าคุยงะค่าคุยก้างเหงะด้าด้วยปาสาวานะคะ เพราะว่าลองดู ถ้าหากค่าคุยเราเขียนสระอาธรรมดานะคะ ค่าคุยแล้วก็แบบเนี้ยมันจะคล้ายกับมันจะคล้ายกับตัวซาเล็งคล้ายกันมากเลยนะคะ ก้าไงถ้าเราใช้ตัวนี้เหมือนก้าจีเลยนะคะ ป้าเศร้า ถ้าเราใช้ตัวนี้เหมือนห้าเลยนะคะ อ่ะว่า ถ้าเราใช้ตัวนี้เหมือนตาวนบูเลยนะคะทีเนี้ย ถ้าด้าด้วย เราใช้ตัวนี้เหมือนอ้าเลยนะคะเหมือนเป๊ะเลยใช่ไหมทีเนี้ยค่ะเราก็เลยต้องใช้ถ้าใช้ตัวสูง ค่าคุย นี่ ก้างแงอ่ามันก็จะชัดเจนนะคะทีนี้ ค่ะจะมีหกตัวนะคะที่ต้องใช้สระอาตัวสูงๆนะคะ ค่าคุยก้างแงงะดาด้วยปาสวะนะคะ วินหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่สนใจเรียนภาษาพม่านะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของวินฝากกดติดตามช่องของวินด้วยนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้วินวินด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะဒီနေ့တော့တော့လောက်ပါပဲနောက်နေ့မှပြန်တွေ့မယ်နောက်ဗီဒီယိုမှပြန်တွေ့မယ်တတာ။